เมื่อสามีของเธอเสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่ เธอกลับยิ้มและนับเงินค่าชดเชยอย่างไม่สะทกสะท้าน ตำรวจคนหนึ่งซึ่งเป็นเพื่อนร่วมงานของสามีเธอ จึงถามด้วยความสงสัย เพื่อนร่วมงานของเขาอธิบายว่า หากตำรวจเสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่ จะได้รับเงินชดเชยจำนวนมหาศาล ในตอนนั้นเอง ลูกสาวของนายกเทศมนตรีถูกจับเป็นตัวประกันโดยโจรติดอาวุธ ความกลัวทำให้ไม่มีใครกล้าขัดขืน แต่ตำรวจคนนั้นก้าวไปข้างหน้าอย่างไม่ลังเล ท้าให้โจรยิงเขา โจรลั่นไกแต่ยิงพลาดไปโดนตำรวจอีกนาย โจรจึงกลัวจนไม่กล้ายิงอีก ชายคนนั้นจึงให้ตำรวจพาตัวไป เขาเข้าไปในตัวอาคาร ซึ่งโจรอีกคนจับลูกสาวของนายกเทศมนตรีเป็นตัวประกัน ตำรวจคนนั้นเดินเข้าไปและดื่มเหล้าอย่างสบายใจ โจรโกรธที่ถูกดูหมิ่น ตำรวจคนนั้นถอดเสื้อโค้ทออก เผยให้เห็นเป้าที่วาดอยู่บนเสื้อ แล้วท้าให้โจรยิงอีกครั้ง โจรเริ่มประมาทจนทำปืนตก ตำรวจคนนั้นเปลี่ยนปืนให้ แต่โจรก็ไม่กล้ายิง เพราะรู้ว่าการฆ่าตำรวจเป็นคดีร้ายแรง สุดท้ายโจรจึงขอดื่มเหล้า ทั้งคู่เมามายจนตำรวจเข้าจับกลุ่มโจรได้ง่ายดาย ตำรวจคนนั้นจึงได้รับการเลื่อนตำแหน่ง ต่อมาเขาตามล่านักฆ่าหญิงคนหนึ่ง เขาดึงมีดขว้างจากกำแพงแล้วโยนคืนไปให้เธอ จากนั้นเขาท้าให้เธอปาใส่เขา เธอปามีดอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มีดเล่มนั้นหมุนวนรอบศีรษะของเขา แล้วพุ่งไปปักที่ร่างของเธอเอง ตำรวจคนนั้นจึงได้รับการเลื่อนตำแหน่งอีกครั้ง จากนั้นเขาเผชิญหน้ากับสุดยอดมือปืนและท้าให้ยิง มือปืนลั่นไกหลายนัด แต่กลับยิงพลาดทั้งหมด เพราะเป็นโรคพาร์กินสัน มือปืนเสนอเงินให้เขา แต่ตำรวจคนนั้นปฏิเสธ เมื่อมือปืนหยิบปืนขึ้นมาอีกครั้ง ภรรยาของเขาก็ยิงเขาจากด้านหลัง เพราะทนความรุนแรงไม่ไหว ตำรวจคนนั้นจึงได้รับการเลื่อนตำแหน่งอีกครั้ง เขาเข้าสอบสวนคลังสินค้าเพื่อค้นหาสินค้าผิดกฎหมาย และพบกับหัวหน้าแก๊ง ตำรวจคนนั้นถอดเสื้อโค้ทเผยให้เห็นพลุไฟจำนวนมาก ทั้งสองต่อสู้กันในคลังสินค้า พลุไฟระเบิดขึ้นหลายลูก จนควันเต็มไปหมด ตอนนี้พวกเขาเกิดอาการประสาทหลอนจากควัน จนพากันเต้นรำไปรอบๆ ตำรวจคนนั้นตื่นจากอาการประสาทหลอนก่อน เขารีบจับพลุไฟยัดใส่กางเกงของหัวหน้าแก๊ง พลุไฟก็ระเบิดในเวลาต่อมา เขาเห็นพลุไฟอีกมากมายในคลังสินค้า จึงจุดพลุไฟเพื่อแกล้งตาย คลังสินค้าจึงระเบิดทั้งหลัง ตำรวจจัดงานศพให้เขา และมอบเงินชดเชยแก่คนรัก แต่เขายังไม่ตาย เขาพบซิการ์ในคลังสินค้า ซึ่งมีเพียงหัวหน้าตำรวจเท่านั้นที่มี ทำให้เขารู้ว่าหัวหน้าตำรวจคือผู้บงการที่แท้จริง ตำรวจคนนั้นเอาพลุไฟผูกติดตัวเพื่อไปบังคับให้หัวหน้าตำรวจสารภาพ